นี่ไงแต้มแรกครับ ว้าว จัมโบ้ ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ น้าๆ นะครับ มื้อนี้ก็ยังสงสัยครับ ยังข้องใจครับ ก็พามาแก้มือหมาย <laughs> หนองสะแบงคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้ก็มาอยู่ท้ายบ่อครับ มื้อนี้คันละ 200 เพิ่นจัดรางวัลครับ ปลาไซส์ 0.8 แล้วก็ปลาใหญ่ แต่ว่ามื้อนี้สิเป็นจั่งใดก็บ่รู้ แต่เดี๋ยวเปิด 27 หาปลานิลก่อน เพราะว่าเพิ่นลงปลานิลสองมื้อที่แล้วครับ ปลานิล แต่ก็ขึ้นบ่หลายครับ บ่รู้ว่ามันสิขึ้นมาท้ายบ่อบ่ปลานิล ปกติมันขึ้นเร็วอยู่นะ มันขึ้นมาเร็วอยู่นะ เอามาลุ้นเบิ่งครับ แต่รางวัลก็น่าจะสู้บ่ได้ดอกมั้งครับมื้อนี้ เพราะว่าปลาสวายน้อยขึ้นดีครับมื้อนี้ สู้เพิ่นบ่ได้ดอกมั้ง ปลาสวายน้อยขึ้นดีมื้อนี้ เอาบ่แน่บ่แน่ครับ ถ้าเต็มเข็มมา กับบ่แน่คือกันละ ไปครับ ไปติดตามรับชมครับมื้อนี้ เดี๋ยวก็สิเปิด 27 ก่อนครับ หาปลานิลเบิ่งก่อน ถ้าบ่คือก็สิขยับออกไป 36 แต่มันล่มครับ มันล่ม มันตกไกลยาก ไปครับ ลุ้นเบิ่ง เผื่อมันฟลุก แต่บรรยากาศดีครับมื้อนี้ บ่มีฝนแต่ลมมื้อนี้ โอ้ ได้อย่างเสียอย่างครับ แดดเปรี้ยงแต่ลม มื้อบ่ลมก็ฝนตกไปซะนะ โอ้ บรรยากาศแหม เอา เบิ่งก่อน มันสิเข้าบ่ มันบ่เข้าก็ออกไปเลย 45 ไปเลยดีกว่า บ่ 36 ดอกมั้ง ถ้าบ่เข้าก็ 45 ไปเลย มีอาการไหม 27 นี่ แต่ออกไกลบ่ได้ครับ สวายขึ้น ออกไกลก็ตำสวายแท้ เอา เบิ่งก่อนครับ ถ้าบ่คือก็ออกไปเลย เล่นสวายไปเลย มื้อนี้บ่ลมมาทางนี้ซะ มันมื้อเขามาเล่นพี้บ่ลมพี้ มื้อเล่นอยู่ข้างหน้าก็ลมไปข้างหน้า โอ้ เลยเบิ่งคลื่น เบิ่งอาการบ่ออกเลยครับนี่ เรายังนิ่งอยู่ หน้าๆ เริ่มไปสั่งกันแล้วครับ แต่เรายังนิ่งอยู่ <laughs> อาการทุ่นก็บ่เห็นบัดนี้ ยังไม่มีอาการอยู่ครับ เนาะ มา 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 <laughs> เอียงก็มาซะ เปิดแต้มสวยๆ ให้หน่อย ปลานิลก็ได้ เอาสักสองสามตัว ปลานิลโบโบ้สักสองสามตัวดิ ข้องใจก็จะข้องใจตลอดแล้วแบบนี้ แต่มันก็บ่รู้ว่าสิไปบ่ได้ มันก็มีบ่ ปลานิลอยู่ครับ แต่มันก็ไปบ่ทันเพิ่นดอก ปลานิล มันต้องเข้าบ่อตั้งแต่ตี 5 พุ้น ต้องอ่อยพร้อมเพิ่น ถ้าอ่อยช้านี่เรียบร้อยครับ ปลานิลซีพี ขอดูอาการสักหน่อยสิ นี่ไง แต้มแรกครับ ว้าว นินบู ปลานิลขึ้นมาว่ะ ไม่ไปชั่งหรอก เดี๋ยวตกปลานิลก่อน ไหลอย่างสวย น่าจะ8 ขีดได้นะนี่ แต่ไม่ไปหรอก เอาปลานิลก่อน ตกปลานิลก่อนครับ ไปเสียเวลา ปลาจะ อันเนี้ย8 ขีดแน่ๆเต็มเข็มแน่ๆแต่ไม่ไป เอาปลานิลก่อน ปลานิลเข้ามาครับปลานิลเข้ามา เอาครับแต้มแรกมาแล้ว เนี่ย8 ขีดได้อะแต่ไม่ไปครับ ตกอันนี้ก่อน ตกเอาปลานิลก่อนครับ ไปกับปูนบักไก่เสียเวลา ปลาสิออก มา แต้มแรกมาแล้ว ตกเอาปลานิลก่อนดีกว่า ไหลอย่างสวย ไซส์8 ขีดเลยแหละ แต่ไม่เอา เสียเวลา เดี๋ยว ดูก่อน มันจะเข้าบ่ ถ้าเข้าอีกก็ต้องตกปลาก่อนครับ เอาปลาก่อน เอาปลานิลก่อน ไปชั่งปลาเสียเวลา ปลาสิออก มามามา ขอเข้าฝูงใหญ่ๆ สักฝูง ได้สัก 3-4 ตัวก่อนค่อยไป เอายี่สกนวลจันทร์ไปชั่งดีกว่า แน่อย่ามาตัวเดียวได้ล่ะ <laughs> อย่ามาตัวเดียวได้ล่ะ มามามาอย่าเข้าตัวเดียวไหมล่ะ ตายหาแล้ว ปลา8 ขีดผมอะ เลยไม่ได้ชั่งเลย จะปลาลอยเข้าตัวเดียวได้จังได โอ้พลาดเลยครับ นึกว่าปลาจะเข้าฝูง <laughs> มาตัวเดียวเงียบกิ๊บ เฮ้ย พลาดเลย ได้ไปชั่งมีลุ้นเนี่ยนะ 0.7 0.8 นั่นนะ โอ้โหปลามาแล้ว โอ้จะขึ้นมาหอดพี่บ่เนาะ รถปลามาแล้วครับ <laughs> มันจะขึ้นมาหอดท้ายบ่อบ่ล่ะ ก็ตำข้าเจ้าหมดก่อนตัว มันหลงมาจังไดตัวเดียวมันก็บ่ฝูงมันไปใส่ คือบ่มาฝูง มามามา แต้ม สัก 5 แต้มก็เย็นเต็กแล้วเดี๋ยวนี้ ถ้านิลมาสัก 5 แต้มก็หาปลาไซไปชั่งละ ปลานิลมาสัก 5 แต้มก่อน เย็นๆ ก่อน ตอนนี้ ไม่ติดได้ไงวะ ปลานิลแหละ ไผขึ้นเลย เฮ้ย เข้าตัวเดียวครับ ปลานิลเพิ่นก็ลงพู้น ลงแต่หน้าบ่อครับ น่าสิบ่มาฮอดถึง บ่มาถึงดอก มื้ออื่นพู้นละสิได้มาถึง แต่มันได้มาแล้ว เนาะ อุ้ย ปลานิลบู ได้แต่เกล็ด ไม่ติดได้ไง ไหลปานนั้นน่ะ ไป ได้แต่เกล็ดครับ ปลานิลครับ ปลานิล ป่ะ ไหลอย่างสวยไม่ติดได้ไงวะ ไหลอย่างสวย ไหล <laughs> ไหลงาม บ่เข้าได้จั่งใด หรือผ่านสายวะ บ่แน่ครับ บ่แน่ อาจจะผ่านสายหรือเปล่า มันได้แต่เกล็ดขึ้นมา โอ้ย พลาดได้ไง <laughs> ไหลอย่างสวยพลาดได้ไง มาแต่เกล็ด ก็คือไม่เกี่ยวเลยก็ไม่เกี่ยวเว้ย เอ้ย ถ้าเกี่ยวท้องอยู่อยู่เนี่ย เกี่ยวข้างนะเมื่อกี้ เกล็ดข้าง ถ้าเกี่ยวท้องนี่บ่มี บ่เหลือ เม็ดเข้ามาอยู่ กินง่ายๆ เลยเว้ย อย่าให้ยากหลาย ตกปลาไหม กินง่ายๆ กินเลย กินวิ่ง กินวิ่งเลย อย่ากินยากปานนั้น โอ้ยครับ <laughs> 27 เงียบกริบครับ โอ้ย นึกว่าสิเข้าฝูง เข้าสองได้หนึ่งครับ แล้วก็เงียบไปเลย มาครับ ออกไปซีหาเลยครับ หาปลาไปซังแล้วตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวออกซีหาครับ หาปลาไปซังก่อน เอ้ย นึกว่าจะฟลุกแล้วก็ไม่ฟลุกให้เว้ย เปิดหัวสวยๆ มาแล้วก็บ่เข้าเป็นฝูงให้แน่ โอ้ครับ ตอนนี้เที่ยงแล้วครับ 45 ก็เงียบกริบ ขยับเข้ามา 36 ครับ มันมีเหมือนกับมันมีเม็ดมีไพอยู่ระยะ 36 ครับ ก็เลยขยับเข้ามา 36 แต่ก็ยังนิ่งอยู่ แต่ตอนนี้ปลา 0.8 <laughs> ปลาไซเต็มเข็มไปแล้ว โอ้ ยากแล้วบัดนี้ หาปลาใหญ่ บ่รู้ว่าปลาใหญ่ก็บ่เข้าแล้วบัดนี้ ปุ้มปุ้ยก็บ่ฟุกมาให้สักตัวมื้อนี้ เอ้า มาลุ้นกันช่วงบ่ายครับ ปลานิลก็ว่าสิเข้าก็บ่เข้า เอ้า เบิ่งสัก 30 นาทีครับ ถ้าบ่คือก็เข้ามา 27 คือเก่า ตอนนี้ 45 ก็เงียบ 36 ก็ยังนิ่งๆ เหลือแค่ 30 กับ 54 ละ <laughs> สิบ่ได้เล่นสู่คัน เอ้ย มีอาการครับ มีอาการ 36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  มีอาการ แต่ปลาใหม่ก็น่าจะยังมาบ่ฮอดดอก ปลานิลหรือเปล่าวะ กดเบาๆ แล้วเลิก ปลานิลบ่ โอ้ย ไป 45 อยู่ตั้งนาน ทำไมไม่เข้า 27 เหมือนเดิม อุ้ย ไปชั่งดูดีกว่า โอ้ย แต้มสองครับ บ่น่าออกไปเลย น่าจะเล่น 27 คือเก่า <laughs> เข้ามา 27 ได้แต้มเลยครับ แต่ไปมันบ่เคยชั่งครับ คนบ่เคยเล่น บ่เคยแข่งปลาครับ ก็เลยจุ่ม <laughs> เกินไป <laughs> โอ้ย 8 กว่า บ่น่าจุ่มเลย ถ้าเช็ดนะมีลุ้นครับเมื่อกี้ ถ้าเช็ดนะมีลุ้น บ่รู้ครับ เพราะว่าบ่เคยแข่งนำเขาจักเทื่อครับ เข้าอีกบ่ ปลาไซน่าสิบ่ไปชั่งดอกครับ เสียเวลา หาปลาดีกว่า เพราะว่ามันเต็มเข็มแล้ว หายากอยู่ กับเฮาบ่เก่ง เฮาสิไปชั่งเต็มเข็ม มันยากอยู่ครับ หาปลาดีกว่า หาครับอีกสัก10 นาทีครับโอ้เงียบกริบ น่าจะได้แค่นี้ครับ เออ ปลาใส่ปลาใหญ่กับอะไรน้ำเพิ่นมานี่ ยิ่งหนักกว่าเก่า กินช่วงค่ำมากมายนี่ครับ น่าจะเข้าประมาณช่วงค่ำๆ เช้าๆเลยแล้วก็ค่ำ ไม่ได้อยู่ถึงค่ำ
กับกัมพูชาเรามีแค่180,000 ล้านบาท
แถมสุดท้าย จะอยู่ไหม แต้มสุดท้ายจะอยู่ไหม แต้มสุดท้ายจะอยู่ไหม ต้องแถมแล้วต้องมีแถมแล้ว ต้องมีแถมแล้ว ปลาไม่กินแล้ว ปลาเกี่ยวครับ เด้อ ปลาไม่กินแล้ว ปลาเกี่ยวอย่างเดียว อ้าว โอ้ 0.8 ได้นี่ ไม่เอาแล้วหมดเวลาแล้ว ไม่ช่างไม่เชิงไม่เซิงไม่ช่างไม่ช่างอะไรแล้ว ปลาเขามาอยู่แต่บ่กินครับ โอ้ปลา8 ขีดได้นี่ แต่หมดเวลาขี้เกียจไปสั่งแล้ว ไม่ช่างไม่เชิงแล้ว เอาแถมที่3แถมอีกสักเม็ดสิ
แล้วรองเท้าคู่อื่นเตรียมทิ้ง
แถมเม็ดหนึ่ง ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะหมดเวลาเพียงซ้ำนี้ครับโอ้เกือบตายเกือบตายเกือบไม่รอด ได้มา3แต้มครับ ก็ ไปสั่งอยู่ครับ แต่ปลามันก็น่าสิ8ขีดอะปลาไส้นี่น่าจะ8ขีดนะ แต่ก็บ่ค่อยได้ไปแข่งครับบ่ค่อยไปแข่งก็เลยบ่สั่งปลาบ่เป็นครับ ก็เลย ไปจุ่มมันก็เลยเกิน <laughs> เอา ก็พัฒนาเรื่อยๆครับไปครับสำหรับวันนี้ก็คงจะพอแค่นี้ครับ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้จนถึงเวลานี้จนถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณ ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คนครับสำหรับวันนี้ก็คงจะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ มีแต่ปลา8ขีดเลย ปลามีแต่ปลา8ขีด กัน อ๋อ